สวัสดีครับ คลิปนี้ เราจะไปทำความรู้จักกับ อีกัวน่า ของหมู่เกาะกาลาปากอส กลุ่มเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ตะวันออก ตั้งอยู่ในเขตการปกครองของเอกวาดอร์ หมู่เกาะกาลาปากอสประกอบด้วยเกาะใหญ่ 13 เกาะ เกาะเล็ก 6 เกาะ และเกาะ ขนาดเล็กมากและโขดหินจำนวนมาก ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของเอกวาดอร์ไปทางตะวันตก 600 ไมล์ มีพื้นที่ทั้งหมด 3,093 ตารางไมล์ รัฐบาลเอกวาดอร์ได้กำหนด ให้ส่วนหนึ่งของหมู่เกาะกาลาปากอส เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ในปี 2478 และในปี 2502 เขตรักษาพันธุ์สัตว์แห่งนี้ ได้กลายเป็นอุทยานแห่งชาติกาลาปากอสในปี 2521 หมู่เกาะนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโก ในปี 2529 อีกัวน่า ทะเล พบได้เฉพาะในหมู่เกาะกาลาปากอสเท่านั้น ตั้งแต่ทักษะการว่ายน้ำอันคล่องแคล่วใต้น้ำไปจนถึงการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าบนบก พวกมันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมทางทะเลได้อย่างสมบูรณ์แบบ สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ทางนิเวศวิทยาของสัตว์ เนื่องจากอีกัวน่าทะเล มีวิวัฒนาการมาจากอีกัวน่าบกเมื่อหลายล้านปีก่อน เพื่อความอยู่รอดในสภาพเกาะที่โหดร้าย พวกมันจึงกินสาหร่ายทะเลที่พบในมหาสมุทรเป็นอาหาร แม้ว่าลักษณะภายนอกของพวกมันอาจจะทำให้พวกมันดูแปลกตาเมื่ออยู่บนบก แต่ฟันที่แหลมคมของพวกมัน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขูดสาหร่ายออกจากหินใต้น้ำ และหางที่แบนราบ ทำให้พวกมันเป็นนักว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยม เนื่องจากพวกมันสามารถขับเคลื่อนตัวเองในน้ำได้ พวกมันมีสีดำหรือสีเทาเป็นหลัก แม้ว่าตัวผู้อาจมีสีแดง เหลือง และเขียวได้ สีเข้มของพวกมันช่วยดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นการปรับตัวที่สำคัญสำหรับการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายหลังจากการหาอาหารในน้ำทะเลที่เย็น อีกัวน่าทะเลตัวผู้ที่โตเต็มวัยสามารถยาวได้ถึง 4 ฟุต ในขณะที่อีกัวน่าตัวเมียมีขนาดเล็กกว่า โดยทั่วไปจะยาวประมาณ 2 ฟุต อีกัวน่าทะเลค่อนข้างชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง เพื่ออาบแดดบนหินภูเขาไฟ ซึ่งช่วยให้สัตว์เลื้อยคลานเลือดเย็นเหล่านี้ อบอุ่นร่างกายจากการดำน้ำในมหาสมุทร แม้ว่าพวกมันจะสงบสุข แต่กลุ่มอีกัวน่าทะเลก็ยังคงมองหาสัตว์นักล่าอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นนก งู ปู และฉลาม เหยี่ยวกาลาปากอสคือนักล่าหลักของพวกมัน นอกจากนี้ อีกัวน่าทะเลตัวผู้ยังมีอาณาเขตที่กว้างขวางมากในช่วงฤดูผสมพันธุ์ โดยจะแสดงพฤติกรรมการพยักหน้า และปะทะกันเป็นครั้งคราวเพื่อป้องกันพื้นที่ วงจรชีวิตของอีกัวน่าทะเลเริ่มต้นเมื่อตัวเมียขุดรังตื้นๆ ในดินทรายหรือดินภูเขาไฟเพื่อวางไข่ หลังจากนั้นประมาณ 3 เดือน ลูกอีกัวน่าทะเลจะออกมาและต้องดูแลตัวเอง เมื่อมันเติบโต อีกัวน่าทะเลวัยอ่อนจะเปลี่ยนการใช้ชีวิตบนบกไปสู่การใช้ชีวิตในทะเล อีกัวน่าทะเลตัวผู้จะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุประมาณ 7 ปี ขณะที่ตัวเมียจะโตเร็วกว่าเล็กน้อย ที่อายุประมาณ 4 ปี โดยทั่วไปแล้วพวกมันจะมีอายุประมาณ 12 ปีในป่า โดยมีรายงานว่าบางตัวสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง 60 ปี อาหารหลักของอีกัวน่าทะเลกาลาปากอสประกอบด้วยสาหร่ายทะเล พวกมันกินสาหร่ายใต้น้ำและสามารถกลั้นหายใจได้นานถึง 30 นาที ความสามารถในการดำน้ำลึกได้ถึง 30 ฟุต ทำให้พวกมันสามารถเข้าถึงสาหร่ายที่เติบโตบนโขดหินใต้น้ำที่ลึกกว่าได้ ในช่วงที่ทะเลมีคลื่นแรง เมื่อการหาอาหารใต้น้ำกลายเป็นอันตราย อีกัวน่าทะเลจะเปลี่ยนมากินสาหร่ายที่ถูกซัดขึ้นฝั่ง ความสามารถในการปรับตัวของพวกมัน ทำให้พวกมันสามารถอยู่รอดได้ แม้ในภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย อีกัวน่าทะเลอาศัยอยู่ชายฝั่งหินของหมู่เกาะกาลาปากอส ภูมิประเทศภูเขาไฟของหมู่เกาะนี้ มีทั้งแหล่งอาหาร และแหล่งอาบแดดเพื่อความอบอุ่น กระแสน้ำเย็นที่ล้อมรอบหมู่เกาะกาลาปากอส เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ด้วยสารอาหาร ซึ่งเอื้อต่อการเจริญเติบโตของสาหร่ายอย่างอุดมสมบูรณ์ สหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ระบุว่า อีกัวน่าทะเลมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ประชากรอีกัวน่าทะเลกำลังเผชิญกับภัยคุกคาม หลายประการ รวมถึงการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสัตว์นักล่าที่ดุร้าย การพึ่งพาสภาพแวดล้อม ของทะเลของพวกมันยังทำให้พวกมันเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ในมหาสมุทรที่เกิดจากปรากฏการณ์เอลนีโญ ซึ่งอาจลดความอุดมสมบูรณ์ของสาหร่ายลง เป็นอย่างมาก และทำให้เกิดภาวะ การอดอยากครั้งใหญ่ นอกจากนี้ กิจกรรมของมนุษย์เช่นการท่องเที่ยวและมลพิษ ต่างๆยังส่งผลกระทบทางลบต่อระบบนิเวศที่เปราะบางของพวกมันอีกด้วย สวัสดี